สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดเดือดร้อนระอุข้ามพรมแดนไทยกัมพูชามาเล่าให้ฟังแบบจัดเต็มครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยนะครับ เมื่อสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาถึงกับเดือดจัดโพสต์เฟซบุ๊กยาวเหยียดประณามประเทศไทยอย่างรุนแรง แถมยังลามปามไปถึงขั้นสั่งให้คนของเขาเลิกใช้เงินบาทไทยอีกด้วยอะไรครับเนี่ย แค่เกมยิงเป้าในงานวัดบ้านเราเนี่ยนะ จะทำให้เรื่องบานปลายไปถึงขั้นขนาดนี้ได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ Thailand Story Today จะมาลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบละเอียดยิบ รับรองว่ามันหยดแน่นอนครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มมาจากบรรยากาศสนุกสนานในงานวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับท่านผู้ชม ทุกคนคงนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า งานวัดที่ต้องมีชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน และที่ขาดไม่ได้ก็คือซุ้มเกมต่างๆ โดยเฉพาะซุ้มเกมยิงปืนบีบีกัน ที่ทำให้เราได้โชว์ความแม่นกัน แต่ซุ้มนี้มันไม่ธรรมดาครับ เพราะเป้าที่เอามายิงเนี่ยไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก หรือกระป๋องธรรมดานะครับ แต่ดันเป็นรูปใบหน้าของบุคคลสำคัญของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่สิครับ ใช่แล้วครับ เป้าที่ว่าคือภาพของสมเด็จฮุนเซนและพลเอกฮุนมาเน็ตลูกชายของท่าน และยังมีภาพของสุภาพสตรีในเครื่องแบบที่คนไทยรู้จักกันในชื่อเจ๊มาลีอีกด้วย แค่เห็นเป้าก็รู้แล้วครับว่าเจ้าของร้านต้องการสื่ออะไร แถมบนรูปยังมีข้อความเขียนกำกับเพิ่มความสนใจเข้าไปอีก อย่างบนรูปของฮุนเซนก็มีข้อความเขียนว่าขอเคมหน่อย ซึ่งเป็นวลีเด็ดที่ชาวเน็ตไทยรู้กันดีว่าหมายถึงอะไร ส่วนรูปของเจ๊มาลีก็มีคำว่าเสียมใจร้ายแปะอยู่ แน่นอนว่าซุ้มนี้ได้รับความนิยมถล่มทลายเลยครับ คนไทยที่ติดตามข่าวสารความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอยู่แล้ว พอเห็นแบบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะขอมาระบายความรู้สึกกันหน่อย จัดไปเลยครับ คนละชุด 2 ชุดยิงให้หนำใจกันไปเลย เจ้าของร้านเองก็บอกว่าที่ทำแบบนี้ก็เพราะอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็รู้ว่าคนไทยจำนวนไม่น้อย ไม่ค่อยจะพอใจกับพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาสักเท่าไหร่ เลยจัดให้เพื่อความสนุกสนานและความสะใจล้วนๆ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น เรื่องมันคงจะจบแค่ในงานวัดเล็กๆครับ ถ้าไม่บังเอิญว่ามีคนถ่ายคลิปบรรยากาศความคึกคักของซุ้มยิงปืนนี้ไปลงในโลกโซเชียล ทีนี้ล่ะครับท่านผู้ชม คลิปกลับกลายเป็นไวรัลถูกส่งต่อไปอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่ามันลอยข้ามพรมแดนไปถึงฝั่งกัมพูชา และเข้าตาของสมเด็จฮุนเซนเข้าอย่างจัง พอท่านได้เห็นภาพของตัวเองและลูกชายสุดที่รักกลายเป็นเป้าให้คนไทยยิงเล่นเท่านั้นล่ะครับ โอ้โห ความเดือดก็บังเกิด สมเด็จฮุนเซนโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านเป็นภาษากัมพูชาแบบยาวเหยียด ชนิดที่ว่าเก็บความโกรธไว้ไม่อยู่เลยครับ เนื้อหาในโพสต์นั้นรุนแรงมากครับ ท่านตั้งคำถามถึงประเทศไทยว่า นี่หรือคือชาติที่มีอารยธรรมและคุณธรรมอันสูงส่ง ท่านบอกว่าการกระทำแบบนี้มันไร้มนุษยธรรมและเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เสียอีก ท่านผู้ชมครับ แรงมากมาว่ากันถึงระดับอารยธรรมกันเลยทีเดียว แค่เรื่องเกมสนุกสนุกในงานวัดเนี่ยนะ แต่ความเดือดยังไม่จบแค่นั้นครับฮุนเซนยังเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนอย่าทำพฤติกรรมน่าอับอายแบบนี้ตอบโต้ และที่พีคที่สุดก็คือท่านประกาศกร้าวบอกให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยให้รีบนำเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินเรียวหรือเงินดอลลาร์สหรัฐให้หมดโดยให้เหตุผลว่าในอนาคตเงินบาทอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือกดดันประเทศกัมพูชาได้โอ้โหพี่ฮุนเซนแกก็แอบเล่นใหญ่เหมือนกันนะครับจากเรื่องรูปในซุ้มยิงปืนกลายเป็นประเด็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปซะแล้วแต่พอมานึกดูดีๆคนไทยหลายคนก็คอมเมนต์สวนกลับไปเหมือนกันนะครับว่าแล้วทีฝั่งคุณล่ะตอนที่มีการแข่งกีฬาแล้วคนกัมพูชาเอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำหรือเอาไปทำเป็นพรมเช็ดเท้าทำไมตอนนั้นไม่เห็นออกมาพูดถึงเรื่องอารยธรรมบ้างเลยล่ะครับเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมองกันหลายๆมุมใช่ไหมครับท่านผู้ชมในขณะที่ฝั่งกัมพูชากำลังเดือดดาลฝั่งไทยเราก็ใช่ว่าจะเงียบนะครับแต่การตอบโต้ของเรามาในรูปแบบที่สร้างสรรค์และแฝงไปด้วยคติธรรมตามสไตล์ของคนไทยครับที่วัดเสือดาวจังหวัดตราดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนกัมพูชาเท่าไหร่ทางวัดได้ปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมาครับทางวัดได้จัดทำหุ่นเปรตหรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อที่มีรูปร่างสูงโย่งผอมโซมือเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มและมีลิ้นยาวเฟื้อยออกมาตั้งโชว์ไว้สองตนแต่ความพิเศษมันอยู่ที่ตรงใบหน้าของเปรตทั้งสองตนนี่แหละครับท่านผู้ชมเพราะมันคือใบหน้าของสมเด็จฮุนเซนและเจ๊มาลีนั่นเองท่านเจ้าอาวาสและชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ต้องการจะลบหลู่ดูหมิ่นใครแต่ต้องการจะสร้างเป็นปริศนาธรรมเป็นคติสอนใจให้คนที่มาทำบุญให้เห็นถึงผลของบาปกรรมโดยเปรียบเปรตสองตนนี้เหมือนกับชูชกตัวละครในเรื่องพระเวสสันดรชาดกที่เป็นสัญลักษณ์ของความโลภอยากได้ของคนอื่นกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอสุดท้ายก็ต้องมาท้องแตกตายกลายเป็นเปรตซึ่งมันก็ช่างบังเอิญไปตรงกับพฤติกรรมของผู้นำเพื่อนบ้านที่ชอบเคลมวัฒนธรรมและอยากได้ดินแดนของไทยเราซะเหลือเกินเรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้ที่เจ็บแสบและแฝงไปด้วยความเชื่อแบบไทยๆจริงๆครับจากเรื่องของประชาชนตอนนี้มันลามไปถึงระดับรัฐบาลแล้วครับนอกจากฮุนเซนที่ออกมาโพสต์ด้วยตนเองแล้วทางฝั่งรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับนายเพนโบนาโฆษกรัฐบาลของกัมพูชาได้ออกมาแถลงข่าวประณามการกระทำของคนไทยอย่างเป็นทางการเลยครับบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันผิดศีลธรรมขาดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างยิ่งเท่านั้นยังไม่พอครับพลเอกเตียเซฮาลูกชายของสมเด็จเตียบันซึ่งปัจจุบันเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็ออกมาโพสต์ Facebook ถามกลับมายังฝั่งไทยด้วยคำถามที่ว่าทำแบบนี้ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันแล้วใช่ไหมพร้อมกับทิ้งท้ายประโยคภาษาอังกฤษเท่ๆว่า Don't try me อย่ามาลองดีกับข้าอะไรทำนองนั้นครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมจากเกมยิงปืน20 บาท50 บาทในงานวัด ตอนนี้กลายเป็นเรื่องบาดหมางระดับรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างออกมาสาดวาทะใส่กันอย่างดุเดือดผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่มีใครยอมใครเลยครับ ในขณะที่ฝั่งการเมืองกำลังร้อนเป็นไฟ ฝั่งกองทัพของกัมพูชาก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองเช่นกันครับ มีการปล่อยภาพกิจกรรมของทหารออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาพการสร้างถนนบุกเบิกเส้นทางใหม่ขึ้นภูเขา ซึ่งดูแล้วก็คล้ายๆกับเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นประเด็นกันอยู่แถวจันทบุรีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นภาพการขนถังน้ำขนาดใหญ่ขึ้นไปบนฐานที่มั่น เพื่อเตรียมความพร้อมด้านเสบียง และยังมีภาพของทหารเขมรโพสต์อวดอาวุธปืนรุ่นใหม่ที่เพิ่งได้รับมาประจำการกันอย่างคึกคักพร้อมแคปชั่นขอบคุณกองทัพที่ส่งอาวุธมาให้ ดูแล้วก็เหมือนเป็นการแสดงแสนยานุภาพไกลๆเหมือนกันนะครับว่าฝั่งข้าพร้อมนะเฟ้ย นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปแปลกๆหลุดออกมาอีกนะครับ เป็นคลิปของทหารเขมรคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับ ถูกเกณฑ์เข้ามาเป็นทหารในแนวหน้า ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนว่าเหมาะสมหรือไม่ และอีกคลิปก็เป็นภาพของทหารหนุ่มที่พาภรรยามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในค่ายทหารแนวชายแดนเลยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะโดยปกติแล้วพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารน่าจะเป็นเขตหวงห้าม แต่ของเขมรเนี่ยดูเหมือนจะชิวๆนะครับ พาครอบครัวมาอยู่ด้วยกันเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับท่านผู้ชม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในซุ้มยิงปืนงานวัดธรรมดาธรรมดาได้ลุกลามบานปลายกลายเป็นดราม่าร้อนข้ามชาติ ที่ผู้นำระดับสูงของประเทศเพื่อนบ้านออกมาเคลื่อนไหวกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งโพสต์ Facebook ทั้งแถลงข่าว ทั้งขู่จะแบนเงินบาท แถมกองทัพยังมีการเคลื่อนไหวให้เห็นกันอีก เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยก็สามารถกลายเป็นประเด็นใหญ่โตได้เสมอ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง จะเป็นแค่พายุในถ้วยชา เป็นดราม่าในโซเชียลที่เดี๋ยวก็ซาไปเอง หรือมันจะเป็นชนวนเหตุให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศตึงเครียดไปมากกว่านี้ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้หากชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Thailand Story Today ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับเรื่องราวเด็ดๆ แบบนี้อีก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ